สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับมื้อนี้ครับ ขอรายงานสถานที่ครับ อาจจะรายงานรุ่นหมู่ช้ากว่าหมู่แหน่ครับพี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นำครับผมตอนนี้มาฮอดหน้างานครับรายงานให้พี่น้องรับทราบกันมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่เอ่อที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหครับ อยู่หลังอบต.เด้อครับผมทำการแสดงอยู่ที่หลังอบต.สาวแหพี่น้องปักหมุดมาเลยครับที่อบต.ตำบลสาวแหครับพิธีเขากำลังตั้งครับ
ที่ต้องหัวยิ้มใช่ไหมเออ
บรรยากาศสถานที่อ่าเคยมาทำการแสดงแต่ก่อนพู้นครับผมแต่มื้อแลงนี้มีศิลปินรับเชิญครับมื้อแลงนี้สิเป็นเวียงนฤมลครับทำการแสดงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเข้ากลุ่มได้เลยครับผมพี่น้องมื้อแลงครับพบพ้อกับเวียงนฤมลครับเข้ากลุ่มที่ไหนที่เพจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกติกาเดิมครับกติกาเดิมอ่าอันนี้เป็นหม้องออกกำลังกายครับนี่เป็นหม้องออกกำลังกายโอ้เฮ็ดดีครับอ่าอาดปูแป้นแล้วครับนี่ครับผม <coughs> เป็นสถานที่ทำการแสดงครับมื้อแลงนี้พาพี่น้องม่วนกันครับสถานที่ดีครับผมลานปูนครับสถานที่ลานปูนครับผม บรรยากาศหลังเวทีเราครับ บรรยากาศหลังเวที
ป๋าทำอะไร
โอ้ นี่คือบรรยากาศเราครับ อันนี้จะเป็นหลัง อบต. นี่จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับผม อืม โอ้ สถานที่โอเคเลยครับมื้อแลง สถานที่ดีมาก ป๊าด แม่ครัว คือกว้างขวางแท้แม่ครัว
จากคุณพ่อ
ก็อยากมาอยู่พี้นำแท้ นี่แหม
ว่าเขาย่างออกน้ำ
ไปเฮ็ดหยัง
ย่างของน้ำข้างหลัง
ห้องน้ำจักห้อง
ไม่เรียกหัวเรียกว่ามันดูหลายว่าถึงทัดเสียงหัวก็ต้องให้ใจเรียกมันเอาเลยก็เสียงหัว
ยายโฮม ยาย ผู้ใดอยู่นี่เจ้าสิมาอยู่พี้บ่
โบ
ติ นั่งขอซะเด้อ เอาหยังน้อมาปูไว้น้อ บ่เป็นหยังข้อยบ่ได้มาอยู่ตอนนี้ดอก เจ้านอนโลด ข้อยสิเอาลังมาไว้พี้ สิบอกเขายกลังมาไว้พี้ให้ มันห่าฝนตกแหม เป็นตากางเต็นท์ยากยาก ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ป๊าด